สวัสดีครับชาวราศีเมถุน ดาวพระศุกร์จะย้ายวันที่ 2 มิถุนายน 2568 ส่งผลดีกับท่านแบบปุบปับฉับพลันทำให้ท่านมีโชคมีลาภแบบปุบปับฉับพลันนะครับก็มีทั้งข้อดีนะครับส่วนข้อเสียเราก็เป็นเรื่องของการระมัดระวังหรือการแก้ไขนะครับก็คือไม่ได้เสียอะไรมากมายท่านไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่า คลิปที่ผมทำให้เหล่านี้นะครับจะเน้นข้อดีส่วนข้อเสียจะแปลงเป็นเรื่องที่เราจะต้องปรับปรุงแก้ไขแก้เคล็ดหรือว่าเสริมดวงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนั่นเองนะครับ ดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทนของความรักและโชคลาภของชาวราศีเมถุนมาตั้งแต่กำเนิดแล้วนะครับดาวพระศุกร์นั่นคือการเงินและความรักโดยตรงความรู้สึกข้างในลึกๆความคลาสสิกของอารมณ์นะครับถ้าเป็นลักษณะกายภาพทั่วไปนั้นก็คือพวก ความสวยงามของเสื้อผ้าหน้าผมบุคลิกของคนสวยคนหล่อนะครับกลิ่นหอมๆแบบนี้นะครับชาวราศีเมถุนเนี่ยมักจะรับรู้เรื่องราวแบบนี้ได้ด้วยเซนส์ของตัวเองอยู่แล้วเพราะว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยมันเป็นราศีที่ต้องพบปะผู้คนต้องเจอคนเยอะเพราะฉะนั้นการแยกแยะคนสวยหล่อกลิ่นเหม็นกลิ่นหอม การสัมผัสกับคนการถูกชะตากับคนไม่ถูกชะตากับคนชาวราศีเมถุนค่อนข้างจะมีเซนส์เรื่องแบบนี้หรือว่ามีความรู้สึกโดยธรรมชาติในเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นดาวศุกร์ย้ายมาครั้งนี้ค่อนข้างจะมีประโยชน์กับชาวราศีเมถุนมากๆให้ปฏิบัติตามดวงเดินตามดาวแบบนี้ได้เลยนะครับ ดาวศุกร์นะครับมาจากเรือนภพที่ชื่อว่าวินาศวินาศแปลว่าปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัวเหตุเกิดแบบเร็วๆวินาศแปลว่าต่างประเทศวินาศแปลว่าออนไลน์วินาศแปลว่าลึกลับซับซ้อน อีกภพภูมิหนึ่งนะครับมาจากเรือนที่ชื่อว่าปุตตะปุตตะแปลว่าโชคลาภปุตตะแปลว่าสิ่งที่ได้มาโดยไม่คาดฝันปุตตะแปลว่าบุตรและบริวารนะครับเอาสองภพเรือนนี้มารวมกันแปลว่าท่านจะมีลาภแบบปุบปับฉับพลันท่านจะมีลูกมีบุตรบริวารแบบปุบปับฉับพลันท่านจะได้สิ่งที่ไม่คาดหวังแบบปุบปับฉับพลันฟังแล้วมันบวกและดีมากๆนะครับแต่ท่านก็ต้องทำตัวตามนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยให้ดาวเดินไปแล้วรออย่างเดียวไม่ได้นะครับดาวดวงนี้เดินอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นราบที่ท่านจะได้มาเมื่อได้มาแล้วมันต้องโดนแบ่งมันต้องโดนหั่นมันต้องโดนเฉือนนะครับรู้แบบนี้ก็ทำใจไว้ล่วงหน้าเลยเวลาที่ได้อะไรดีๆมาเนี่ยมันก็จะเป็นการแบ่งปันเพราะฉะนั้นทำตามดวงทำอย่างไร ต่อไปนี้นะครับเดือนมิถุนายนท่านได้อะไรมาขอให้เอาออกไปก่อนส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆที่ท่านพอที่จะให้ได้ก็ได้นะครับอย่างเช่น ท่านซื้อขนมปังท่านกินขนมปังอยู่เนี่ยท่านบีบนิดเดียวแล้วโยนให้มดให้หมาให้แมวมันกินเนี่ยง่ายๆแบบนี้เลยนะครับท่านได้ตังมา10 บาทแบ่งสักบาทหนึ่งก็ได้ไปทำบุญทำทานท่านได้อะไรมาท่านพยายามจะเอาออกไปแบบเนี้ยมันจะได้เป็นเรื่องเสริมมงคลให้กับตัวท่านทำตามดวงเดินตามดาวไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับใครที่มีลูกมีบุตรมีหลานช่วงนี้ระวังเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยของเขาระวังเรื่องการซนของเขานะครับอย่าให้อยู่ใกล้น้ำลงน้ำร้อนเด็ดขาดนะครับอย่าให้เด็กเดินขึ้นไปหรือว่าคลานขึ้นไปบนบันไดคนเดียวนะครับส่วนใครที่มีบริวารหรือว่าเป็นลูกน้องช่วงนี้ลูกน้องท่านอาจจะเกเรนิดนึงนะครับอาจจะลางานบ่อยด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ท่านก็สืบและท่านก็คุยกันให้ลงตัวให้เข้าใจแค่นี้ก็เป็นการแก้ดาวศุกร์ทางด้านบริวารได้แล้วนะครับ ใครก็แล้วแต่ที่จะต้องทำงานเกี่ยวกับเรื่อง ที่เป็นจ็อบหรือว่างาน organize ครับช่วงนี้ระวังในเรื่องของการยกเลิกงานในเรื่องของการต่อรองราคาในเรื่องของการต่อรองเวลาเมื่อท่านรู้ล่วงหน้าแบบนี้แล้วนะครับก็คิดในใจเล่นๆว่าฉันจะหาทางป้องกันถ้ามันเกิดขึ้นอย่างไรดีเตรียมตัวไว้ล่วงหน้าได้เลยนะครับชาวราศีเมถุน ใครที่ทำงานเกี่ยวกับไกด์ถือว่าช่วงนี้อาจจะได้ทิปน้อยหน่อยหรือว่าลูกค้าอาจจะมีปัญหาหรืองี่เง่านิดหนึ่งนะครับจะต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ ใครที่ทำงานทางด้านงานบริการต่างๆนะครับเปิดร้านเสริมสวยเปิดร้านนวดเปิดโรงแรมเล็กๆเกสต์เฮาส์เปิดร้านขายของชำหรือว่าทำกิจการตัวของตัวเองทางด้านการบริการต่างๆช่วงนี้นะครับลูกน้องหรือช่างอาจจะเบี้ยวนิดนึงนะครับท่านก็คุยแล้วก็เคลียร์ดีๆใครที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางทั้งหมดนะครับไม่ว่าตัวเองจะเป็นขับรถขับรา ขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าให้เช่ารถอะไรแบบนี้เต็นท์รถแบบนี้นะครับระมัดระวังเรื่องของอุปกรณ์หรือว่าเรื่องของรถที่จะชำรุดเสียหายให้ดีก็พอ ใครที่ทำงานทางด้านเอกสารนะครับช่วงนี้ระวังเอกสารหายหรือว่าเอกสารมีปัญหาบกพร่องได้นะครับ ใครที่เป็นงานแบบศิลปินศิลปะนักร้องนักแสดงคนที่จะต้อง present งานในเชิงของศิลปะนะครับช่วงนี้งานอาจจะน้อยลงนิดนึงก็ถือว่าเป็นการซุ่มเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองในวันต่อๆไปก็ได้นะครับคิดในด้านดีนะครับใครที่ทำงานทางด้านสื่อสารมวลชนณช่วงนี้อาจจะเจออะไรที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ทางด้านของการตอบคำถามทางด้านของการยิงคำถามระวังเรื่องของวิวาทะเกิดขึ้นได้ ทางด้านคำพูดและเอกสารที่ส่งไปถามเขานะครับอันนี้เป็นเรื่องของสื่อสารมวลชนนะครับจะต้องระมัดระวังคำพูดต่อไปมีจุดหนึ่งนะครับที่ชาวราศีเมถุนจะต้องระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องของการถ่ายไม่เป็นเวลาเรื่องของการกินนะครับระบบย่อยต่างๆระบบช่องท้อง อันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษ ในเรื่องของความรักนะครับชาวราศีเมถุนช่วงนี้เป็นช่วงที่อันตรายพอสมควรเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันเข้าทางเหตุเข้าทางผลเข้าทางการมีวินัยต่อกันเข้าทางใช้สติและใช้ความเข้าใจใช้ความเป็นผู้ใหญ่ต่อกันทางด้านความรักท่านรอดแน่นอนนะครับอะไรที่เอาแต่สะใจอะไรที่เอาแต่ งี่เง่าต่อกัน น่ากลัวและอันตรายมากๆนะครับส่วนใครที่เป็นคนโสดอยู่ถ้าจะมีความรักช่วงนี้มันจะต้องค่อนข้างไปทางที่เข้าตามตรอกออกตามประตูเข้าหาผู้ใหญ่ให้ถูกต้องนะครับ ใครที่จะเจอความรักช่วงนี้สำหรับคนโสดเนี่ยจะโชคดีตรงที่ว่าท่านจะมีโอกาสเจอคนที่มีสติปัญญาดีมีคนที่มีความมุ่งหมายมุ่งมั่นในการทำมาหากินสร้างความมั่นคงนะครับท่านจะไม่ได้เจอคนในลักษณะที่ว่าเอาแต่เที่ยวเอาแต่กินเอาแต่สนุกไปวันๆอันนี้คือข้อดีนะครับส่วนใครที่ชอบรุ่นใหญ่ท่านจะมีโอกาสได้พบได้เจอคนที่มีอายุมากกว่าแต่ถ้าท่านเจอคนอายุน้อยกว่านะครับคนคนนั้นอาจจะต้องเรียนสูงกว่าฐานะทางบ้านฐานะทางสังคมอาจจะสูงกว่าท่านก็ได้นะครับ ต่อมานะครับเรื่องสุดท้ายเรื่องของการเงินการเงินของชาวราศีเมถุนช่วงนี้ค่อนข้างจะเข้ากระเป๋าซ้ายออกกระเป๋าขวาเพราะฉะนั้นการจัดการเรื่องการเงินการประหยัดการรัดเข็มขัดเป็นอะไรที่ดีที่สุด เงินจะเข้ามาหลายทางนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนถ้าทำอะไร2อย่าง3อย่างขึ้นไปนั่นถือว่าเป็นการจัด balance การเงินได้ลงตัวพอสมควรนะครับ การเงิน จะได้โชคเรื่องการเงินไหมนะครับช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงต้นเดือนโชคของการเงินเนี่ยถ้าท่านสนใจจริงๆเนี่ยมันจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือการอ้อนวอนร้องขอเรื่องของเลขที่บ้านนะครับหรือว่าเรื่องของอายุคนที่อยู่ในบ้านอายุคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายแบบนี้อันนี้ก็สำคัญนะครับ ก็ไปเล็งไปหาไปสืบเอานะครับ ชาวราศีเมถุนนะครับถ้าอยากได้โชคลาภไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินความรักหรือการงานอะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้ พยายามจัดบ้านบ่อยๆพยายามย้ายมุมอะไรต่างๆที่มันสกปรกหรือว่ามันดูซ้ำซากจำเจพยายามเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาในช่วงของเดือนมิถุนายนนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ดี มองหาเลยอะไรที่ไม่ใช้นะครับเอาไปทิ้งอะไรที่แตกหักเอาไปทิ้งเสื้อผ้าที่กองไว้ที่ยังไม่ได้ซักช่วงต้นเดือนนะครับ สัปดาห์แรกของมิถุนายนเนี่ยเคลียร์ให้เรียบร้อยเลยมันจะได้เปิดโชคเปิดลาภให้กับชาวราศีเมถุนนะครับ มีคำเตือนอยู่หนึ่งคำสำหรับชาวราศีเมถุนใครก็แล้วแต่ที่ ค่อนข้างจะเป็นคนเจ้าชู้ถ้าท่านรู้ตัวว่าท่านเป็นแบบนี้นะครับช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องของการจับได้การโดนเปิดโปงหรือว่าเรื่องของมือที่3นะครับท่านจะต้องระวังและมันจะผ่านไปให้ท่านมีปัญหาเกี่ยวกับรายได้การเงินซะด้วย มาถึงชาวราศีเมถุนที่เป็นสายมูนะครับชอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชอบเรื่องมงคลชอบเรื่องลึกลับ ให้ทำแบบนี้นะครับให้ท่านพยายามสวดมนต์สวดพรเกี่ยวกับบทที่ชื่อว่าณชาลีตินะครับให้ท่านสวดมนต์สวดพรเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันภัยนะครับอย่างเช่นบทสวดของหลวงปู่ทวด ให้ท่านพยายามนะครับสวดบทสวดมนต์เรื่องเกี่ยวกับการให้อภัยเกี่ยวกับเรื่องของสัจธรรมของชีวิตให้เยอะๆอย่างเช่นสวดมนต์บทไหนที่มีคำแปลที่ท่านรู้สึกว่ามัน ไม่มีความอะไรแน่นอนในชีวิตเกิดแก่เจ็บตาย ปรัชญาพวกนี้ช่วงนี้มันเหมาะกับท่านมากนะครับ แล้วก็มันจะเป็นมงคลให้กับตัวท่านเอง เพราะอะไร เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยดาวเกี่ยวกับพระ ดาวเกี่ยวกับของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของโบราณเนี่ย ท่านทับตัวของชาวราศีเมถุนอยู่ เพราะฉะนั้นทำอะไรด้านนี้มันค่อนข้างที่จะขึ้น มันค่อนข้างที่จะดี และเป็นมงคลกับตัวเองด้วยนะครับ สุดท้ายคลิปนี้นะครับ ผมมีบทสวดที่เกี่ยวกับดาวศุกร์ย้ายมาให้ท่าน ผมสวดให้ท่านฟัง ท่านแค่ตั้งใจฟังนะครับ แล้วก็ขอพรไป ส่วนใครที่ชอบสวดหรือสนใจในการสวดบทนี้ก็ไปหาเอานะครับ เยอะแยะมากมายบทนี้นะครับตั้งใจฟังแล้วก็ตั้งจิตดีๆนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภควา พระสุขจะมัสสมิง จะพุทธคุณัง จะธัมมคุณัง จะสังฆคุณัง สัพพะทุกขัง สัพพะพยัง สัพพะโรคัง วิวัชเย สัพพะลาภังภวันตุเม ขอให้